สวัสดีค่ะ แย่แล้ว ใครส่งของขนส่งนี้รีบเช็กด่วน ของค้างในคลังเพียบ พนักงานโยนพัสดุกันฉ่ำ ผู้ใช้ X เพจได้โพสต์คลิปโกดังคลังสินค้าบริษัทขนส่งเอกชนชื่อดังรายหนึ่งที่เต็มไปด้วยกองพัสดุของลูกค้าวางกองเป็นภูเขาเต็มไปหมด โดยทางพนักงานขนส่งต่างพากันบ่นเนื่องจากมีจำนวนพนักงานไม่พอ เพราะทางบริษัทปรับลดพนักงานลง แถมยังลดเงินเดือนอีกด้วย จากเดิมค่าส่งที่พนักงานได้ต่อชิ้นคือ 7.25 บาท แต่ปัจจุบันนี้เหลือเพียง 5 บาทเท่านั้นทำให้ลูกค้าได้ของช้า บางรายถึงขั้นต้องเข้ามารับพัสดุของตัวเองถึงคลังสินค้าด้วยตัวเอง หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิเช่น คนไทยต้องกลับไปหาที่เก่าคือไปรษณีย์ถึงค่าส่งจะแพงเวอร์ ตามของไม่ได้ โทรไม่มีคนรับ หน้าพนักงานเคาน์เตอร์เหมือนตูด พูดจาดุเหมือนเราส่งฟรี แต่ก็ยังดีที่คนส่งจำบ้านได้เสมอ ถนอมของให้เรา ที่สำคัญไปรษณีย์ขาดทุนหลายปี แต่ไม่เจ๊งปิดกิจการแน่นอนตอนนี้แต่ละบริษัทคือตัดราคาค่าส่งแข่งกัน แล้วบริษัทก็ใช้วิธีมาตัดเงินพนักงานแบบนี้เอง ปริมาณของที่ส่งมีมากขึ้นบริษัทเกิดใหม่ก็มากตาม แต่การตัดราคามากไปก็ไม่ใช่ความยั่งยืนของทุกฝ่าย ทั้งคนให้ส่งก็ได้ของช้าบุบเสียหาย พนักงานส่งของก็รีบทำเวลาให้ได้มากขึ้น อาจเกิดอุบัติเหตุได้ เคยถูกพนักงานส่งสินค้าบริษัท J&T ข่มขู่ บอกคนที่บ้านว่าฝากบอกเจ้าของบ้านด้วยว่า ขอให้รู้ไว้ว่าย่านนี้ใครส่งของใครคุม ต่อจากนี้จะไม่ส่งให้อีกถ้าเป็นพัสดุบ้านนี้ ให้ไปเอาเองที่โกดัง ปล.กฎของ J&T จะไม่อนุญาตให้เจ้าของพัสดุไปรับสินค้าด้วยตัวเอง 100% และเจอแบบมาส่งดึกๆ 2-3 ทุ่มด้วย สงสารพนักงานมาก เขาขอโทษแล้วขอโทษอีกแบบยกมือไหว้เลยว่าขอโทษที่ส่งช้าอะ เขาคงอยากส่งให้ไวแต่กำลังคนมันมีน้อยมากเป็นต้น ขอบคุณสยามนิวค่ะ